สวัสดีครับนะ
นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ไปปรับทุกข์กับพ่อพระเอกแม่นางเอกค่ะวันนั้นนะคะนะ ไปปรับทุกข์นะคะ ว่าไปลงทุนกับน้องๆนะคะ ไม่ได้ทุนคืนค่ะ เราก็ลงทุนเยอะกว่าเพื่อนค่ะ นะ วันนั้นค่ะ เลี้ยงหนูเลี้ยงด้วงค่ะนะ แล้วบักไหลก็ตั๋วว่านะคะเนาะ เครื่องนั้น 9,500 ค่ะ แต่ว่าไปซื้อมานะคะ 4,500 ค่ะ
บ่ค่ะ ฮะ มึงก็เว้านำกูเอง ว่าบักไหลน่ะมันเอาค่านายหน้าแพง ซื้อมาหรือ 4,500 เครื่องนั้นบักไหลบอกว่า 9,500 เดี๋ยวมึงเอามาใส่หัวรถไถบัดนี้ แตกประเด็นไปจากนิทานอีกเงิดๆ นะ เสียงสะอื้นก็มาบัดนี้ ห้วย ก็มาหมดแล้ว มาคู่เสียงเนาะ <laughs> เสียงสะอื้นก็มา เอาบทโศกเนาะ บทโศกก็มี บทฟาดก็มีบัดนี้ <laughs> บทเยาะเย้ยก็มีได้ครับ มันมีคู่บทได้บัดนี้ มื้อนี้บทแสดงอีก บทเศร้าครับ บทโศก
นี่นะคะ เราไม่รู้ เราไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะ ว่าเขาจะโกรธจะเกลียดเราถึงขนาดนี้ ได้ค่ะ ก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะ ที่แม่นางเอกออกมาพูดค่ะ เป็นคนใกล้ชิดของเขาเองค่ะนะ เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งรู้วันนี้เองค่ะ
บ่ค่ะ มึงว่ากูฮู้จักบ่ โอ้ย ตาอีห่าตำมึงนะ แต่แม่นคักเนาะมึงเนาะ ฮะ อะไรนี่ ร้องไห้ง่ายจัง ตอนนั้นอะไร รับบทอะไรน้ำตาบ่มี ตอนนี้มีน้ำตา อะไรไหลง่ายจัง บ่ ฮะ เอ้า
นี่นะคะ สิ่งที่หนูทำจอดำจอมืดมันเป็นแบบนี้ค่ะ กลัวเขาเห็นน้ำตา กลัวเขาล้อเขาเลียนเราค่ะนะ บักช่างตั้มนั่นแหละค่ะตัวดี <laughs> นี่นะคะ กลัวเขาเห็นนะคะ ภาษากายเรามันเป็นยังไงค่ะ นะ ส่วนมากนะคะ ออกมาพูดเรื่องโศกเรื่องเศร้าเนี่ยค่ะ จะทำจอดำจอมืดค่ะ แล้วเราจะได้หัวเราะได้ง่ายๆค่ะ มันจะไม่มีคนเห็นค่ะ
จักว่าเว้าไปหัวไปนำก็บ่จักครับพี่น้อง FC นะ เว้าไปนำมันหัวไปนำก็บ่จักแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> จะว่าเว้าไปนำมันหัวไปนำก็บ่จักแล้วครับพี่น้อง FC มื้อนั้น
นี่นะคะ ครอบครัวนรก ครอบครัวอัปรีย์ ครอบครัวจังไรค่ะ นี่นะคะ หาเงินมาเท่าไหร่มันก็มาแหมมากัดมากินกับเราค่ะนะ ใครจะหาเงินให้พวกมันใช้ได้ค่ะนะ มันเป็นแบบนั้นค่ะ
เปิดเบียร์ดังป๊อกโลดบัดนี้ โบ้ จิบเบียร์เข้าไปนำ <laughs> ตอนนี้ค่อยสั่งฝากอะไรจริตของเจ้าช่างตั้ม <laughs> โอ้ย นะครับพี่นิด นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไง อ้าย มันตั๋วเนาะ มันก็เว้าคือซี่แล้ว <laughs> มันเป็นแบบนี้ไง เอาความมันมาสอนเลยเนาะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นเด้ มาโยนความผิดให้เขาเสยบัดนี้ โอ้ย ตาย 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 นะครับพี่น้อง FC
นี่นะคะ เราก็ไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะ ว่าเขาจะโกรธจะเกลียดเราได้ถึงขนาดนี้ เราก็เพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ ว่าเขาโกรธเขาเกลียดค่ะ นะ เพราะแม่นางเอกออกมาพูดเองค่ะ นะ คนใกล้ชิดเขาค่ะ ออกมาพูดค่ะ นะ เราก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะ นะ เขาจะทำกับตุ๊กตาเราได้ถึงขนาดนี้ค่ะ เอาตุ๊กตาเราของเราไปฆ่าค่ะ นะ จิตใจดำอำมหิตค่ะ มากๆ เลยค่ะ เออ นะ เราก็ไม่พอใจหรอกค่ะ 26 ปีค่ะ มันต้องได้รับโทษสูงสุดค่ะ นะ เราถึงจะพอใจนะคะ
บ่ ฮะ โอ้ย ตายแล้ว บัดน้ำย่ำมันตุยใหม่ๆ บ่คือบ่ไห้บ่ฮ้องตายแท้เหรอ โรงพยาบาลมึงก็บ่ไป อีห่ามึง นะ โรงพยาบาลก็ไม่ไปทีนี้ เออ ไม่ว่าจะเป็นอะไร วันที่เขาจะไปจี่บัดนี้ก็บ่ไปบัดนี้ เขาไปจี่ก็บ่ไปเลย ทั้งผัวทั้งเมีย เอาลงมาหันข้างใส่คือปิ้งปลา ปิ้งปลานี่ มาบ่เบิ่งบัดนี้ เขาลงมาจากเขาน่ะ นะครับ มีแต่จะไฟต่ำอย่างเดียวเลย เห็นไหมล่ะ ยังมีหนังหน้าออกมาพูดว่าอะไรครับ เป็นความคิดของมันกับตัวตินโสตีน เออ ไทกลางบ้านล่ะ เขาว่าเอาไปโลด ไปอีกโลด เขาว่า ก็ยังเอาไป โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ใครเป็นคนไปล่ะทีนี้ เอ้า ตอนนั้นก็บักไหลกับอะไรล่ะ อะไรล่ะ กับน้าโตใช่ไหมล่ะ ไปที่โรงพยาบาลตุ่นๆ กับพ่อพระเอกไง เห็นไหมล่ะ
หนูไปบ่ได้ค่ะ หนูเมารถ หนูเมารถค่ะ หนูเมารถค่ะ
บ่ บัดสิแตกลี่มันคือบ่เมาตายเด้เหรอ บัดมึงสิแตกลี่มึงก็ <laughs> มึงคือบ่เมาแท้เหรอ ปานป้อนลงฮูเนาะ ปานเทลงฮู ปานถอกลงตารางเนาะ <laughs> โอ้ย ตาย มีเบิดนะครับ ข้ออ้างนั่นน่ะ ข้ออ้างมัน เออ มันยังบ่เบิ่งเลย เออ มื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง FC ก็ยังไม่ดูเลย อันนี้นะครับพี่น้อง คนในหมู่บ้านเขาเว้าอยู่บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ย เขาว่าก็บ่เคยพบบ่เคยพ้อ เขาซุบซิบเดี๋ยว
โอ้ย จะเป็นแม่เป็นหยังเนาะ ลูกเจ้าของ มื้อสุดท้ายแล้วก็ยังบ่เบิ่งอยู่เนาะ เออ สิเบิ่งหน้าลูกเทื่อสุดท้ายก็บ่เบิ่งเนาะ อีตาดาปตาเวนมึง
เนี่ยเขาเว้าไงพี่น้อง FC เขาเดี๋ยวซุบซิบซุบซิบ
มึงแน่ มึงแน่ ผู้นั่งเมือแล้ว เมือแล้ว เพิ่นว่า มันบ่มาซ้ำ มันบ่มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าซ้ำ
บัดนี้ นั่นไง เขาซุบซิบกันบัดนี้ แต่กลางบ้านเขาลือเขาซ่าแล้วบัดนี้ มันแปลกคนเด้ เขาบ่เคยพบบ่เคยพ้อ นะ มันบ่ว่าแต่ชูเจ้าเด้อคิดนะ แต่กลางบ้านกลางเมืองเขาก็คิดคือกันนะครับ พี่น้องเอฟซี
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อีตาดับพะนะ อีตาดับ เบิ่งแน่ แม่งเอาลูกมาจี้ มื้อสุดท้ายก็ยังบ่เบิ่งว่าหน้าลูก น้ำมะพร้าวสิล้างหน้าลูกก็ยังบ่ล้างพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เมือแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เมือนับเงินบริจาคแล้ว เมือแล้ว พุ้น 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 เมือแล้ว
เขาเว้าพี่น้องเอฟซี
พุ้น พุ้น เพิ่นเมือนับเงินบริจาคเลย ไปฟังเสียงโทรศัพท์อยู่เฮือนเพิ่น
เออ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เออ เขาเว้าบ้านเมืองครับพี่น้องเอฟซี เอาดันๆ 600 ไลค์นะครับ <laughs> เขาพอเดียวเว้าอยู่บึ้นบึ้นอยู่แล้วบัดน้องพี่น้องเอฟซี อีหลีได้นะครับเนาะ มันก็เฮ็ดบ่คือโพดแม่นบ่นะ จักอะไรครับ จักยัน จักสายสิญจน์นะครับ โอ้ย นะครับ เกี่ยวฮอบเดียวก็ยังว่าบ่คัก <laughs> เอาสามรอบพุ้นครับพี่น้องเอฟซี ว่าวุ่นยันก็ตอกแล้วตอกอีกครับ กูเหลี่ยมเสา <laughs> เออ นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี เขาฮู้จักอยู่ว่าเกิบเป็นของตุ๊กตาเจ้าของ วาย ไม่ได้สนใจเลยค่ะ
มันบ่แม่นหน้าที่ค่ะ สิไปเฮ็ดหยังคะ มันบ่แม่นหน้าที่
เออ บ่แม่นหน้าที่ หน้าที่ของ
ของหนูนี่มีแต่เซิงอย่างเดียวค่ะ ฝ่ายผลิต
<laughs> อันบ่แม่น
ค่ะ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะนะ เพราะอะไรคะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขารู้จักค่ะ รู้จักพื้นที่ดีค่ะ เราจะไปทำไมล่ะ สิไปเฮ็ดหยังเนาะ ก็ฟังเสียงโทรศัพท์เงินบริจาคเข้ามาเนาะ มันก็ติ๊งตังติ๊งตังเข้ามาอยู่ เพิ่นมันบ่มีคลื่นเนาะ เฮาก็ลุ้นคือ
โอ้ย ลุ้นก็เฮาลุ้นเลขไปแล้วครับพี่น้องเอฟซี
นะ โอ้ย อีบุญบ่มีเอ้ย หมานแต่ได้ ตุ๊กตากูหมานแต่เด้อ บุญกูแต่เด้อ ตุ๊กตากูนี่ โอ้ย ให้กูได้กูมีแต่เด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ มาอีกแล้ว อีบุญบ่มี ติ๊งตัง
ติ๊งตัง ติ๊งตัง
1,000 500 บัดนี้ 20 บาทก็มี
<laughs> โอ้ย